บึงนครประชาสรรค์งามสง่า
โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบล ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ เลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ สอง ตำบลบึง อำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ บนเนื้อที่ แปดสิบ ไร่ แบ่งเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ ป่าทุ่งตาโย จำนวนเนื้อที่ หกสิบ ไร่ และที่ดินข้างเคียงร่วมบริจาค อีกจำนวนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ มีพระพุทธยันตีบารมีบึงนคร เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน คติพจน์ กล้า เก่ง ดี สีประจำโรงเรียน ขาว แดง สีขาว หมายถึง ความสะอาด บริสุทธิ์ ความดีที่ประเสริฐสุด สีแดง หมายถึง ความฉลาด กล้าหาญ เข้มแข็ง มีวินัย ความเจริญรุ่งเรือง ความรักสามัคคี ปัจจุบันมีนายก้องภูมิเจริญราษฎร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วยห้องเรียน สาม ห้องเรียน หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียน สาม ห้องเรียน รวม หก ห้องเรียน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ มีการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนได้ผ่านการประเมิน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน รอบ สี่ และผ่านการประเมิน โรงเรียนวิถีพุทธ ชั้นนำ รุ่นที่ สิบ ดังปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกะสมิปโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ด้วยความเชื่อมั่นว่า นักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย ด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นหมู่คณะ และการสร้างอุปนิสัยของผู้นำ เพื่อเป็นรากฐานของการเป็นพลโลกที่ดีมีคุณธรรม ดังคำขวัญของโรงเรียน สร้างชุมชน ฝึกฝนใฝ่เรียน วินัยเด่น เน้นคุณธรรม จากความมุ่งมั่นและทุ่มเท ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ได้รับรางวัลความสำเร็จ ระดับภาค ระดับเขตพื้นที่การศึกษา อาทิ
สอบึงนครประชาสรรค์ อุดมการณ์มุ่งมั่นต้านยาเสพติด To be number one สรรสร้างชีวิต เมื่อกายฟิตจิตสมบูรณ์เพิ่มพูนปัญญา
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี สถาบันแห่งนี้ยังคงยึดมั่น สร้างคนเก่ง คนดี มีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติ และสังคมโลก โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ มุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด ให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อสร้างคนเก่ง คนดี ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป
บึงนครประชาสรรค์